เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเคลื่อนไหวแล้ว หลังคว้าพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่พลัสเรียกได้ว่ากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อน็อตพันธวัฒน์กลับมาอีกครั้งกับหวยดิจิทัล ผ่านเฟซบุ๊กด้วยการเปลี่ยนภาพปกเฟซบุ๊กของตัวเองเป็นลอตเตอรี่พลัสและในเวลาต่อมาสร้างความฮือฮาไม่น้อย เปิดตัว 4 พรีเซนเตอร์ใหม่ไฮอาภาพร เจนนี่เสริมทัพลอตเตอรี่พลัสซึ่งลอตเตอรี่พลัสได้โพสต์ระบุข้อความว่าข่าวด่วน เปิดตัว 4 พรีเซนเตอร์ใหม่ลอตเตอรี่พลัสนำทีมโดย คุณน็อตพันธวัฒน์ คุณไฮอาภาพร คุณเจนนี่รัชนก และคุณสุนารีราชสีมา ที่จะขนความสนุกสนานความมัน และจะมาสร้างสีสันให้กับลูกค้าลอตเตอรี่พลัสทุกท่าน รอติดตามชมได้เลย #ลอตเตอรี่พลัส #ลอตเตอรี่ออนไลน์ #นกพลัสล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังคว้าพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่พลัสโดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า เปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ลอตเตอรี่พลัสขอบคุณพี่น็อตสำหรับโอกาสในครั้งนี้นะคะ หลังจากนี้ไปลูกค้าลอตเตอรี่พลัสทุกท่าน เตรียมพบกับความสนุกสนานความมัน สีสันและความบันเทิงเต็มรูปแบบจากพวกเราได้เลยนะคะ ลุย #ลอตเตอรี่พลัส #ลอตเตอรี่ออนไลน์ #นกพลัสขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ